วันนี้ขอนำเสนอพลังจิตอาสา พลังแห่งแม่หญิงสปป.ลาวครับ สบายดี สวัสดีครับ เป็นพลังที่เราพอจะได้ยินชื่อนะครับ แต่เราไม่ค่อยรู้จักเลยครับ เพราะว่าเป็นพลังที่อยู่เบื้องหลังคอย support นะครับ แต่ตอนนี้แทบที่จะเป็นพลังที่ควบคู่เดินคู่กันไปของสังคมเลยครับ นี่คือพลังแห่งแม่หญิงของสปป.ลาวนะครับ ซึ่ง เป็นสมาพันธ์เพื่อจิตอาสาโดยแท้จริงนะฮะ ถ้าจะเป็นเมืองไทยนะฮะ เราจะนึกถึงสภาสตรีแห่งชาตินะครับ ที่จะเป็นลักษณะของภรรยารัฐมนตรี หรือว่าจะเป็นแม่บ้านทหารบกหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ที่ช่วยกันขับเคลื่อนทางด้านสังคมสงเคราะห์นะครับ แล้วก็ทางด้านช่วยทางด้านวัฒนธรรมของภาคพื้นนั้นๆนะครับแต่ว่าสหพันธ์แม่หญิงของสปป.ลาวเนี่ยจะแตกต่างของไทยครับ เพราะว่าแม่หญิงของที่นั่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นภริยาของใครนะครับ จะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้สาวนี่แหละครับ ที่เข้าไปมีจิตอาสาแล้วก็ไปช่วยกันนะครับ ที่ขับเคลื่อนสังคมครับ อีกหนึ่งมิติอีกหนึ่งภาคส่วนครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอนะฮะสหพันธ์แม่หญิงกระทรวงการต่างประเทศครับแล้วก็สหพันธ์แม่หญิงกระทรวงการต่างประเทศนะฮะถูกขับเคลื่อนโดยประธานกิตติมศักดิ์นะครับ คือท่านนางอรุณีกรมสิทธิ์ครับ ท่านเป็นภริยาของท่านเสริมชัยกรมสิทธิ์นั่นเอง ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะฮะ พอเราเห็นอย่างนี้เราจะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ว่าการขับเคลื่อนของแม่หญิงกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยสร้างความสัมพันธไมตรีร่วมกันระหว่างสปป.ลาวแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันสังคมสงเคราะห์ก็คือช่วยเหลือผู้ยากไร้ตกทุกข์ได้ยากนะฮะ เสริมสร้างวัฒนธรรมอันดีงามนะฮะ นี่คือเป็นภาคส่วนของ สหพันธ์แม่หญิงกระทรวงการต่างประเทศนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสหพันธ์แม่หญิงเนี่ยจะมีหลายๆหน่วยงานนะฮะ อย่างเช่นสหพันธ์แม่หญิง นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ หรือสหพันธ์แม่หญิงทางด้านทางด้านปากเซนะฮะ ตรงนั้นเขาก็จะดูแลทางด้านการศึกษาอะไรพวกนี้ นั่นคือถ้าใครมีความสามารถอะไรนะฮะ เขาก็จะมาช่วยกันนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถนั้นๆ อยู่ในหน่วยงานนั้นๆนะฮะ ช่วยกันขับเคลื่อนกับทุกองค์กรนะฮะ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับสังคมเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น สามัคคีมากยิ่งขึ้นนะฮะ ใครตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็จะช่วยกันแบ่งปันนะ ก็คล้ายๆกับหน่วยกู้ภัยฮะ ถ้าเกิดหน่วยกู้ภัยของสปป.ลาวเองของไทยเองเนี่ยก็จะช่วยดูแลผู้ประสบภัยนะฮะ ก็คือกู้ชีพ กู้ชีวิตนะฮะ ช่วยดับเพลิง ช่วยคนตกน้ำอย่างเมื่อวันก่อนที่เราได้นำเสนอไปกับทั้งสองประเทศที่ช่วยกันนะฮะตรงหาดดอนจันนะนะฮะ ที่เรานำเสนอไปนะฮะ ทั้งไทยทั้งลาวร่วมช่วยกันดำน้ำเพื่อหาผู้ประสบภัยที่เป็นชาวลาวของทั้งสองคนนั้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่หน่วยกู้ภัยเขาทุ่มเทกันในภาคส่วนนั้นๆ แต่เราไม่ได้ถูกมองเห็นละ หรือแม้แต่จะเป็นพระสงฆ์นักบวชนะครับ ที่ช่วยกันขัดเกลาอบรมเสนอธรรมให้พวกเราเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากคำคำเดียวเลยครับ นั่นคือจิตอาสาครับ ทั้งหมดคือจิตอาสาครับ แล้วก็จิตอาสานั้นแหละมันทำโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนไง แต่ทุกๆคนอยากให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นฮะ แล้ววันนี้ทำไมผมถึงได้ยกสหพันธ์แม่หญิงกระทรวงต่างประเทศนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังเลยครับ ก็คือเมื่อวันก่อนเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วครับ มีโทรศัพท์เข้ามานะฮะ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะฮะ แล้วก็ก็บอกว่าขอเปิดวิดีโอคอลได้ไหม ก็เลยทำการเปิดวิดีโอคอล ผมตกใจมากๆเลยครับว่า สหพันธ์แม่หญิงกระทรวงการต่างประเทศเขากำลังประชุมกันอยู่นะครับ แล้วเขาก็ ทักทายแล้วให้กำลังใจเป็นแฟนเพจ เราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะว่าโอ้คือมีคนมาส่งให้กำลังใจนะฮะ แล้วเราก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมเห็นข่าวอันนี้นะฮะออกมา แล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะพูดถึงพวกท่านนะฮะแม่หญิงทุกท่านนะครับที่เขาได้ตระเตรียมเขาได้ประชุมเขาได้ทำวิธีการทุกอย่างเนี่ยจนกระทั่งทำภารกิจแต่ละอันแต่ละอันประสบความสำเร็จนะฮะอย่างเช่น เมื่อวันก่อนนะครับท่านประธานกิติมศักดิ์นะฮะสหพันธ์แม่หญิงกระทรวงการต่างประเทศก็คือนำโดยท่านอรุณีกมลสิทธิ์นี่แหละครับกับคณะสมาชิกแม่หญิงทุกๆคนนะฮะเขาได้ร่วมกันประชุมกันได้ระดมทุนกันได้ออกทุนส่วนตัวและออกแรงกายส่วนตัวนะครับได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ฮะทำถุงยางชีพนะฮะแล้วก็เอาไปให้ผู้ยากไร้ตามสถานที่ต่างๆนะฮะโดยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับให้กับทุกๆที่นะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นแค่ชาวต่างชาติอย่างเดียวนะครับแต่เขาทำเพื่อประเทศชาติของเขาด้วยแล้วพลเมืองของเขาเองด้วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ทำถุงยางชีพนะให้กับโรงหมอโรงพยาบาลต่างๆในส่วนของ Home Isolation นั่นเองนะฮะนั่นคือได้ร่วมมือกันกับทางด้านจิตอาสาสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพ เจ็ดสิบ ปีนะฮะร่วมมือกันนะฮะร่วมกันทำ Home Isolation ครับนั่นคือการ ส่งของส่งยาส่งเครื่องอุปโภคบริโภคให้ไปให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะครับได้ทำการรักษาที่บ้านครับแล้วก็ติดต่อประสานงานกันเพื่อให้เขากลับมาหายได้ดีที่สุดนะฮะนั่นคือสิ่งที่เราไม่ค่อยรู้ละว่าสมาพันธ์แม่หญิงเนี่ยเป็นตัวช่วยและขับเคลื่อนอยู่ข้างหลังนะฮะณตรงนี้เราก็คงอยากจะเอามาบอกเล่ากันนะครับว่าที่สปป.ลาวเนี่ยเขามีสมาพันธ์แม่หญิงนะฮะและเขาก็แข็งแกร่งกันมากๆเลยนะครับให้มีความรู้สึกว่า ผู้หญิงลาวนะฮะไม่ใช่แค่สวยนะครับไม่ใช่แค่งามนะแต่ยังทรงพลังอีกอะอันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆนะฮะบางคนอาจจะแบบเห็นว่าสปป.ลาวนะโอ้ผู้สาวลาวงามจังผู้สาวลาวสวยจังนะฮะ อีกมิติหนึ่งคุณรู้ไหมครับว่าผู้สาวลาวผู้หญิงลาวแม่หญิงลาวเนี่ยเก่งขนาดไหนอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจิตอาสาทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่หญิงไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นักบวชไม่ว่าจะเป็นใครนะมูลนิธิไหนๆก็แล้วแต่ที่พยายามที่จะช่วยขับเคลื่อนสังคมให้เราน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากนะฮะแล้วก็สังคมสงเคราะห์วัฒนธรรมหรือว่าประเพณีนะฮะช่วยทำให้โลกเราอะสดใสมากยิ่งขึ้นครับ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว Together THAI LAO THAI LAO THAI LAO together. Sha sha da sha sha THAI LAO together.
ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ขอชื่นชมจากใจจริงนะครับ แม่หญิงทุกคนทั้งไทยทั้งลาวครับ